มองหาของใช้อัจฉริยะภายในบ้านนึกถึง Monkey Direct ไม้ติดบ้านต้นไม้สไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักที่ควรมีติดบ้านกันทุกคน เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยครับ
เหนื่อยเลยอะ
บอกเลยว่า
จะไหวไหมเนี่ย
ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนดีกว่า
ขอขอบคุณ Monkey Direct ค่ะ
มังกี้ไดเรกนะฮะของใช้ในครัวเรือนนะ
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ทั้งนั้นเลย
ใช่
ไม้ม็อบกลับเข้ามาแล้วนะตอนนี้
เอาใช้ดีสุดๆ
พันกว่าบาทเองฮะราคาไม่แพง
สองปีมันยังไม่พังเลย
มันไม่พังแน่นอน <laughs> แล้วผมใช้นะผมบอกเลยว่าตอนนี้นะคนใช้บอกกระทืบปังปังปังมันก็ไม่ยอมพังเพราะว่าเขาอยากได้สีใหม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แม่บ้านเปลี่ยนไปแปดคนแล้วไม้ม็อบยังไม่เปลี่ยนเลย
<laughs> ไม้ม็อบยังไม่เปลี่ยนเลยเออเพราะฉะนั้นนะฮะเข้าไปติดตามได้นะที่เพจ Monkey Direct ครับผม
ไม้ติดบ้านจ้า
ไม้ติดบ้านโป๊ยเซียนแคะมียัง
ยังยัง
เดี๋ยวเอามาให้
จูปิเตอร์อ่ะแบบเขียวขยุอุ่มอย่างนี้เลย
มียัง <laughs> เออมะยมเงินมะยมทองมียัง
โพเจ็ดสีอ่ะเวลาใบออกทีละใบ
เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีใจดีใจ
ดีใจไหม
นับใบทุกวันเลยอ่ะ
ทุกวันนี้อุ๋มอิ๋มทำอะไรรู้ไหมฮะ
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้แล้วก็นับใบโพเจ็ดสีเพื่อแทงหวยนะเข้าไปติดตามนะฮะเรื่องราวทั้งหมดต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยทำมาจากมือผมล้วนๆเลยนะ
รด เฮงสุดๆ
เฮงแน่นอนไม้ติดบ้านครับผมอ่ะไปต่อดีกว่า
ไป
กำลังตื่นเต้น อ่ะละฮะอันนี้เป็นห้องต่อไป
ค่ะ
เป็นห้องใครครับ
ห้องคุณแม่
ห้องคุณแม่นะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะแม่นะ
ค่ะ เชิญค่ะตามสบายค่ะ
อ่ะเข้าไป
คุณแม่เข้าไหมคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
แสดงว่าทุกตัวนอนกับคุณแม่หมดเลย
เดี๋ยวนี้ให้ออกไปนอนข้างนอกแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
เพราะเขาอายุมากขึ้นเราก็พักผ่อนน้อยลง
อ๋อ
เพราะเขาจะกวนหน่อย
อือฮึ
อืมอันนี้ห้องน้ำ
ค่ะห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
แอบดูได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
เห็นอะไรบ้างครับในนี้
ไม่ไม่มีการหกล้ม ไม่มีการล้มแน่นอน
ค่ะ
เพราะไม่เห็นภาพ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนที่โอเคเลย
อืม
อาจจะมีการนอนไม่หลับบ้างเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
หัวติดกับบันได
อืม
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นอิ่มอิ่มจะเพิ่มหมอน แต่ไม่ได้นอนนะแม่ แค่เอาหมอนอิงเหนือหัวค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีหมอนพิงไว้แล้วก็เป็นอ่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นหมอนที่เรานอน
บังไว้ที่กำแพง อ่าฮะ ถ้าจะให้เห็นภาพ
ค่ะทำอยู่แล้วค่ะ กลางคืนก่อนนอนก็จะเอาหมอนกั้นไว้
ถ้าเห็นภาพ ขอโทษนะครับคุณแม่
ทีไม่ให้หัวถึง
ค่ะ
อ่านั่นคือ
เตียง
นั่นแหละ
หัวเตียงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็คือว่า
แล้วหมาม่าเอาไว้ถาวรเลย
ตั้งหมอนไว้เลยตรงนี้
ใช่ก็คือ
ค่ะ
ตั้งตั้งอีกหนึ่งใบอะค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ตรงนี้เลย
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตั้งถาวรเลยแม่ ให้มัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ห่างมาอีก step หนึ่ง
ค่ะ
อืม
แค่นั้นก็พอ เพราะว่าคุณแม่สวดมนต์ไหว้พระตรงนี้อยู่แล้ว
ทุกวันค่ะ
อืม
นั่ง
อืม
ฮึอืมฮึ
กรรมฐานตัวนี้ทุกวัน
โอเคถ้างั้นผ่านห้องนี้ผ่านนะ
อืม ผ่านค่ะผ่านค่ะ
ไปลุยต่อครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองกันเนาะ
นะคะ
คุณเอเชิญเลยครับ ไอ้ดวงขาวๆอ่ะไม่รู้ดวงขาวหรือเปล่า พี่เห็นตรงนี้เว้ย
อืมแต่เราเห็นทั้งบ้านเลยอะ
อ่า
เราว่าต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะชุดใหญ่เต็มขนาดนี้กูว่าผีอะไรก็มาไม่ได้แล้ว
อืม
จริงปะคะ
เออ
แต่อันนี้เนี่ยเพิ่งเอาเข้ามาหลังจากที่เกิดเรื่อง
ดูเสียนเสือเสียนพ่อปู่เสือสิ
ยันเซียนแปะ มีเศียรพระพิฆเนศมีเศียรพ่อปู่
ปูเสือ
ปู่เสือ
พระ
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 พิราบ
พิราบ
พิราบโอ้เยอะไปหมดเลยนะ
ตรงนี้นั่นแหละไป อยากไปห้องพี่เนจัง
ไปค่ะ
ข้างบนนี่เป็นห้องใครบ้างคะ
จะมีเนอยู่คนเดียวค่ะห้องนี้จะไม่มีคนอยู่
อ๋อ
เป็นห้องอะไรครับขอเข้าห้องนี้ก่อน
เป็นห้อง เป็นห้องนอนเปล่าๆห้องเรียกว่าห้องเก็บพระ
ห้องนอนเปล่าๆ ห้องเก็บพระ
เพราะว่า ปกติคุณแม่จะ คือเนื่องจากเดิมทีเนี่ยค่ะตรงเนี้ยจะเป็นหิ้งพระ
อือหือ
แล้วมันติดกับห้องน้ำ
อือฮึ
แล้วใครมาบ้านไม่ว่าใครอะไรก็แล้วแต่ก็จะทัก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 จนเราไม่สบายใจ
อือหือ
คุณแม่ก็เลยมูฟพระทั้งหมดขึ้นมานี่แล้วก็ปิดซะ
อันนี้เพิ่งอันนี้เปิดให้เราดูเฉยๆปกติจะปิดห้องนี้มีอะไรไหมครับคุณบิมครับ
ใช่ค่ะปกติปิดค่ะ
ห้องเนี้ยเราว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่
ครับ พี่ผู้หญิงคนไหนครับ
อืมคนที่เราบอกว่าอยู่ตรงบันไดแล้วเขาเดินขึ้นมา
และตอนนี้เขาอยู่ไหน
เขาอาจจะอยู่ตรงไหนสักแห่งอะแต่ว่า
เราเห็นพลังงานเขาอยู่
ใช่มันเป็นพลังงานอ่อนๆเหมือนของผู้หญิงอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงใส่ชุดธรรมดาเลยใส่ชุดขาว
อ่า อ่า
แต่ว่าผมยาวสวย
ครับ อืม
แล้วก็ชอบอยู่ห้องนี้มาก ไม่รู้ทำไมปกติเดิมทีห้องนี้เป็นห้องใครคะ
ห้องพี่ชายค่ะ
อ๋อที่ย้ายลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่
อ่าฮะ
อ๋ออาจจะชอบ
เดี๋ยวเราว่ากันต่อนะ
เออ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 
ตอนนี้เรามีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวสวย
เออเออ ค่ะ ใช่
อยู่ที่นี่
ใช่อยู่ห้องเนี้ยชอบจะชอบยืนอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลา
แต่ยังไม่เห็นตัวเขา
ใช่คือเขาพูดกับอินได้แต่ว่าเขาแค่ไม่มาให้เห็นน่ะ
อ่ะอ้าว เขาอยู่ไหน
เขาจะอยู่ตรงเนี้ย
พี่สาว
เนี่ยคือเขาส่งจิตมาหาเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะตรงนี้จะเป็นระเบียงค่ะตรงนี้ออกไปจะมีระเบียง
อืม อ๋อ
อ่าฮะ
เขาจะเดินเข้ามาตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็คอยมอง
อ่าฮะ ตอนนี้เขาก็คุยกับเราได้ป่ะ
ใช่ มองพี่นอนอยู่ฝั่งเนี้ย
เออแต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้วเขามามองอะไรตอนนี้
อืม ไม่เขาอยู่ห้องนี้อยู่แล้ว
อ๋อเขาอยู่เป็นประจำดีกว่า
ใช่เป็นนางห้องอ่ะ
นางห้อง
อืม
แล้วมีผลอะไรไหมคะ
ก็ก็ไม่มีผลอะไรนะ
สำหรับผีผู้หญิงชุดขาวตนนี้จากที่เราสอบถามเรื่องราวต่างๆก็สรุปได้ว่าเขาก็ไม่ได้ทราบเรื่องราวอะไรของคุณเนมากนักเราจึงจะย้ายไปยังห้องถัดไปซึ่งเป็นห้องนอนของคุณเนเพื่อสืบเรื่องราวนี้ต่อไปครับ เอาละฮะตอนนี้เหลือห้องสุดท้าย
ค่ะ
ใช่ไหมครับห้องสุดท้ายแล้วตอนนี้คำตอบยังไม่ได้เลยคำ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอบระหว่างตัวของคุณเนนะว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ ขออนุญาตนะครับ
อ่ะเดี๋ยวนะห้องนี้มีใครอยู่บ้าง
เชิญค่ะ คนเดียว
พี่เนยอยู่คนเดียวเหรอแ
ค่ะจะมี
แต่คุณแต่คุณเนจะไม่ได้นอนเป็นหลักที่นี่
ฟนพี่เนย
ใช่ใช่
จะมีที่หัวหิน
อ๋อ
ดีไม่ดีสุดท้ายอยู่หัวหิน
เออแต่บางทีบางครั้งก็อยู่ด้วยกันกับแฟนที่นี่เหมือนกันโอเคโอเค
ใช่ค่ะใช่
คุณอิมเปิดเองเลยดีกว่า
ฮะอีกเหรอ
เออ ให้คุณเจอเลย
นี่เห็นแก่เท้านะ อยู่ในห้องน้ำเหมือนห้องนั้นเลยอ่ะ
อยู่ในห้องน้ำ
อืมผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ในห้องน้ำ
และนี่ใครอยู่
ผู้ชาย
อ้าว
เพราะว่าเขาไม่อยู่ในห้องนี้ไม่ได้มีองค์อะไรไม่รู้อยู่องค์เบ้อเริ่มเลยถือมืออย่างงี้
ตอนนี้มีผู้ชายอยู่ในห้องน้ำ
ถืออะไรก็ไม่รู้อ่ะอืมอืมอืม
หรอ
เข้าไปเข้าไปเป็นเพื่อนก่อน
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม ไม่กลัวหรอก
เอา
ไปคุณเนเชิญ
เขากลัวองค์เนี้ยเขาก็เลยไม่กล้าออกมา องค์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะปลูกอะไรโกรธค่ะ
คืออะไรหรอ
เอ่อเป็นทาง
และในนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นห้องแต่งตัว
อ๋อ เนี่ยเขายืนอยู่ตรงนี้เลย
เขายืนอยู่นี่
อืม
เขาเป็นใครครับผู้ชายคนนี้
เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตามพี่เนมา
มาจากไหน
ไม่รู้
แล้วเขาเป็นคนเดียวที่คนเดียวกันกับที่ทำให้คุณเนร้องไห้ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ใช่
คราวนี้มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเปิดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งในสิ่งที่คุณเนเนี่ย
คนนี้แน่นอน
สงสัยมาตลอดเวลาเพราะทุกครั้งที่คุณเนฝันเวลาไปนอนที่ไหน คุณเนจะเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อือหือ
ใส่ชุดสี
แดง
ใส่ชุดสีแดงสวยไหมครับ
สวย
สวย
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดจาก
หลังจากกลับจากนครนายก
แล้วคุณเนคิดว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณเนร้องไห้หรือเปล่า
อืมคิดเหมือนกันนะคะคิดว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้ร้องไห้
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนคุณเนไหม
ใช่
เออ
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือเราว่าคนคนนี้คือคนรักเขา เข้าใจอีกไหมอะ
นี่คืออดีตชาติเหรอ
ใช่ อดีตชาติของเขา
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนคุณเนเหรอ
หน้าเหมือนคุณเนเลย
ใส่ชุดสีแดง
แต่ว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่ว่าป้ายเอามาข้างๆ
ค่ะ
ป้ายมาอย่างเงี้ย
ไปแบบผมยาวเหมือนเหมือนในตอนปล่อยผมอะ
อืม
และ
อืม
จะจะมีรูปในปล่อยผมอยู่ตรงนี้
แล้วเสื้อเป็นเสื้อเป็น
ชุดไทยสมัยก่อน
โบราณเหรอ
เป็นชุดสีแดงอะแล้วแต่เขาว่าเขาจะใส่ชุดอะไรมาก็แล้วแต่แต่เป็นสีแดง
แต่เป็นสีแดง
ใช่
อืม
คุณเนไปเป็นแฟนเก่าหรืออะไรยังไง
คือน่าจะไปเจอกันที่นครนายกพี่เนต้องไม่ได้ไปแค่ไอ้ที่นั่นที่เดียวเว้ย
อืม
มันต้องเป็นที่แบบเหมือนเราไปถ่ายรูปไปไปทำกิจกรรมอะไปไหว้พระไปอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไปนั่ง
บรรยากาศมันดูร่มรื่นมากอะมันเป็นบรรยากาศแบบร่มรื่นอะ
เขาใหญ่ก่อนไปก่อนไปนครนายกในไปเขาใหญ่
ก่อนไปนครนายกอ่ะ เออมันเป็นมันเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นสวนอ่ะให้เราแบบไปถ่ายรูปนั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นที่พักไหม อืมที่พักที่เขาใหญ่ก่อนที่ก่อนวันที่เนจะมูฟไปนครนายกอะค่ะ
แล้ว
อือหือ
เนไปเขาใหญ่แล้วถึงขับรถต่อไปนครนายก
อือหือ
อ
อื
ื
ม
ม
เราว่ามันเป็นการช็อตเจอแบบนั้นมากค่ะ
มาถึงจุดนี้ เราก็พอจะทราบได้ว่าวิญญาณผู้ชายตนนี้ตามคุณเนมาจากเขาใหญ่ และยืนยันว่าผีผู้หญิงชุดแดงที่อยู่กับคุณเน คือแฟนของเขา ซึ่งถึงตรงนี้เรายังไม่ทราบว่าวิญญาณผู้หญิงชุดแดงคือใครกันแน่ และระหว่างที่เรากำลังหาที่มาที่ไปอยู่นั้น แฟนของคุณเนก็เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ว่าถูกวิญญาณผู้หญิงชุดแดงเข้าสิงร่างครับ คุณก๊อฟเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ใช่คุณก๊อฟหรือเปล่า ใช่คุณก๊อฟไหมครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณก๊อฟใจเย็นๆนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
คือ ต้องตอบคำถามให้ได้มาทำไม
มาทำไมฮะ
รู้แต่ว่าเขาไม่อยากไปเขาไม่อยากไปเขาจะไม่ไป
เออ เออ ไม่ไป
หมายถึงว่า
มาทำไมไม่ตอบ ไปก็ไม่ไป
แล้วเอาไงต้องการอะไร
แล้วรู้จัก แล้วรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ผู้ชายที่อยู่ตรงนี้เป็นใคร
ไม่พูดเขาจะไม่พูดเขาจะไม่พูด
ไม่รู้จัก ถ้าไม่พูดจะกดยิ่งกว่านี้อีกนะ
เขาจะไม่พูดอะไรเลยเขาจะมาแต่ร้องไห้อย่างเดียว
อืม ถ้าไม่พูดนี่จะให้อากงไล่ออกไปเลยนะ นี่พูดดีๆด้วยแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องบอก มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เนาะ มาทำไมไม่บอก ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ก็ไม่บอกอีก งั้นผู้ชายคนนี้จะทำร้ายเนได้ไหม เขาทำร้ายเนได้ไหม
เขาจะ เขาจะไม่พูดอะไรเลย
ใจเย็นครับใจเย็น
มานั่งโต๊ะดีกว่ามา
อ่ะนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
มานั่งเก้าอี้มานั่งเก้าอี้
มาลุกครับลุกครับมาเดี๋ยวอึ๊บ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 มาโทษนะครับ
มานั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ เบาๆใจเย็นๆใจเย็น
โทษนะครับใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆอ่ะลองนั่ง
ๆนั่งนั่งนั่ง
ปกติเป็นแบบนี้ไหม
เป็นแบบนี้ค่ะ
ตลอดเวลาเลยเหรอ
เป็นแบบนี้ประจำ
ตลอดเวลาประจำไม่ว่าจะแบบ
ซึ่ง
อย่างอย่างของเนเนี่ยเนดูดวงใช่ไหมคะ
อืม
เนดูดวงก็จะแบบว่ามีการครอบครูครอบอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่แบบว่ามีพิธีกรรมเขาจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
มีอาการที่ตลอด
เป็นอย่างนี้ตลอด
ซึ่งคุณเนรู้เลยว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นมา
ใช่แล้ววัน่ที่เนไปถือศีลเนี่ยเขาก็จะไปอยู่เป็นเพื่อนเนด้วย
อืมใช
อือฮึ
ทุกครั้งที่เนไปถือศีลเพราะว่าเนเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็จะไปด้วย
ครับ อือฮึ
ตอนที่เนกรวดน้ำ ตอนที่เนทำพิธีขอขมาเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ไป
อือฮึ
อืมเขาจะพูดอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ไปเขาไม่ไปเขาไม่อยากไป
ความรู้สึกเวลาเขาผ่านนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เขารัก
เสียใจ
เสียใจเหรอ
เสียเสียใจ
รู้สึกกำลังจะเสียคนรัก
เสียใจแล้วก็ยังไงก็ไม่ไป
แล้วรักรักรักเนไหมรักมาก
เออไม่รักรักรักมาก มากไม่อยากไปไหน
แล้วผู้ชายคนนี้
แล้วพอตอนเวลาตอนที่ถามเรื่องผู้ชายเนี่ยเขา
อืม
ปิดกั้นไม่บอกเราหรือ
ไม่ไม่บอกอะไรเลยแค่แค่รู้ว่าจะไม่ไปไหนไม่ไปจากคนเนี้ย
แล้วตอนที่พูดว่าผู้ชายคนนี้ทำร้ายพี่เนหรือเปล่าอะค่ะ
เขาก็จะแบบยิ่งเสียใจมาก
มัน ยิ่งเสียใจมากกว่าเดิมอีก
ใช่ใช่
คือมัน
ปวดปวดมากๆเลยอะ
มันต้องเอาให้จบอะมันต้องรู้ให้ได้อะว่าว่า
แล้ว อืม ว่ามันคืออะไร
ว่ามันคืออะไรแล้วมาทำไมอะ
คุณอุ๋มอิ๋มรู้ไหมในทุกวันเนี้ยเนนอนไม่ได้กลางคืน
เออ
เนนอนได้ตอนประมาณตีสามตีสี่
อืม
อืม
ประมาณหกโมงเช้าเนตื่นแล้ว
อืม
ครับ
แล้วตื่นมาเนจะปวดหัวปวดหัวปวดมากปวดทุกวัน
อืม อืม อืมอืม
ปวดทั้งวันกินยาพาราสองเม็ดสี่เม็ดหกเม็ดไม่หาย
อืม
อือฮึ
แม่เจ้าเขาจะจะตายเอานะ
กินอะไรก็ไม่หาย
มาคุยให้จบเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนะแล้วผู้ชายคนนี้เคลียร์อะไรได้บ้าง
ไม่ยังอยู่นี่เลยไม่ไปไหนเลยใช่ใช่
ก็เคลียร์อะไรไม่ได้ ก็ก็ยังอยู่ตรงนี้ ขอบขอบคุณครับ
ใช่ ก็ก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้ว แล้วตอนเนี้ยผู้หญิงที่ ที่อยู่ในร่างของคุณเนเนี่ย
เออเออเออ
เขาไปไหน
สลับมา เมื่อกี้เฟดหายไป
ทำไมเขาถึงสวอปไปนู่นได้อะ
แล้วก็ดึงกลับมาเพราะว่าจิตเขาสื่อกัน เขาเคยผ่านกันมาแล้วไง
หรือทั้งหมดเกี่ยวข้องกันหมดเลยทั้งสี่คนนี้
อืม ไม่คนนี้เป็นคนเป็นสื่อได้อะ เขารับรับอะไรได้ง่ายๆอะ
ผ่านได้
เออเขางับมันได้ได้
อ่าฮะ
สมมุติแบบว่าถ้ามีพิธีสวนพันยักษ์ใหญ่อะค่ะเขาก็ขึ้นได้อะเออเออ เขาเขาเขาผ่านได้อะ
จะเป็นอย่างนั้นตลอดใช่ไหมฮะ
อืม
นี่คือ
ไอ
ตัวผ่าน
ใช่ใช่วิทยุหนึ่งเครื่อง
อ่าฮะ
ผ่านได้
ผ่านได้ แล้วเราจะจัดการไงกับผู้หญิงคนนี้
อืม เราต้องเอามันล่ากออกมามาคุยให้ได้อะพี่เจ
คราวนี้ต้องมีผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้แล้วทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไม่พูดอะไรสักอย่างให้เรารู้ว่าจะจัดการมึงอยากจะไปอยู่กันมึงก็ไปอยู่กันเลย
ใช่ เออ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 ก็นี่ไงก็นี่ไงผู้ชายมันก็พูดค่ะคนรักเก่า
เออ เออ
คนรักเก่า
เดี๋ยวนะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้
ใช่ต้องบดขยี้มันออกมา
ไปเจออยู่ที่ที่หนึ่ง เขาใหญ่หรือนครนายกไม่
ใช่
รู้แต่
no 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 no
มาจากไหนผู้หญิงคนนี้มาจากไหน
มันจากไหนมันอาจจะอยู่กับพี่
ผู้ชายเนี่ยมา
อ่าผู้ชายเนี่ยมาเพื่อตามล่าผู้หญิงคนเนี้ย
อ๋อผู้หญิงน่าจะอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เข้าใจไหม คือผู้หญิงคนเนี้ยมันน่าจะอยู่กับพี่อ่ะอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ปรากฏตัวจนผู้ชายคนเนี้ยมาแล้วก็บอกว่ามึงต้องไปกับกู
อ่า